ห้าความลับของชีวิต รู้ไว้จะได้ไม่เสียใจเมื่อลาโลก ความลับห้าข้อ ที่คุณต้องค้นให้เจอก่อนตาย ปริศนาแห่งชีวิตว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต แล้วความลับห้าข้อนี้มีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ซื่อสัตย์กับตนเอง หมั่นตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตของเรานั้นอยู่บนเส้นทาง ที่เราต้องการแล้วหรือยัง เรากำลังเป็นคนในแบบที่เราอยากเป็นแล้วหรือยัง แล้วฟังคำตอบของตัวเองอย่างเปิดใจ เพราะเราควรจริงจังกับการมีเป้าหมายในชีวิต และเมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนมากพอ เราจะสามารถเลือกเดินไปในเส้นทางชีวิตที่เราปรารถนา สอง ใช้ชีวิตอย่าให้เสียดายทีหลัง อย่าปล่อยให้เสียดาย ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่า ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แต่เราจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน หากเราไม่ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ เหมือนคุณยายอายุหนึ่งร้อยสองปี ชาวออสเตรเลีย เธอกระโดดลงจากเครื่องบิน ในระดับความสูง สี่พันสามร้อย เมตรจากพื้น เพื่อระดมเงินทุนสำหรับมูลนิธิการกุศล รักษาผู้ป่วยด้วยโรคเซลล์ประสาท ซึ่งลูกสาวคนหนึ่งของคุณยาย เสียชีวิตด้วยโรคนี้ ถึงแม้เธอจะอายุมากแล้ว แต่การทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ขณะที่มีชีวิตอยู่ โดยการเอาชนะความกลัวของตัวเอง และถึงแม้เธอจะจากโลกนี้ไป เธอก็ไม่รู้สึกติดค้างสิ่งใดแล้ว ฉะนั้นอย่าปล่อยให้เสียดายที่ไม่เคยกล้าที่จะทำ อย่าปล่อยให้เสียดายกับฝันที่ได้แต่คิด อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป จนวันหนึ่งเราถึงคิดได้ว่า เสียดายที่ไม่ได้ทำ สาม รักที่จะอยู่ อยู่ด้วยความรัก ใช้ชีวิตด้วยความรัก การมอบความรักให้กับชีวิต คือทางเลือกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เราเลือกที่จะรักตัวเองได้ ด้วยการใส่ใจกับสิ่งที่เราป้อนให้ตัวเอง โดยเฉพาะการป้อนความคิด ยิ่งเรามองตัวเองในแง่ลบ ความคิดเหล่านั้นจะเป็นตัวบ่อนทำลายความรู้สึกรักตัวเองลง ฉะนั้นเราต้องเลือกเองว่า จะปลูกดอกไม้ หรือจะปลูกวัชพืชลงไปในจิตใจ สี่ มีสติกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน เรื่องของอดีต ปล่อยให้อยู่แค่ในอดีตก็พอ อย่ารื้อฟื้นหยิบมาใส่ใจอีกเลย เวลาชีวิตเสียเปล่า เพราะเราควรใช้ประโยชน์ จากเวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เพื่อผ่านทุกช่วงเวลาอย่างรู้คุณค่า และมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะสิ่งเดียวที่จะแก้ไขอดีตได้ คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ห้า ให้มากกว่ารับ ในขณะที่เรายังอายุน้อย ความต้องการของเราจะเยอะมาก มีแต่สิ่งของที่อยากได้เต็มไปหมด เมื่อผ่านพ้นชีวิตมาระยะหนึ่ง เราจะเริ่มค้นพบแล้วว่าการให้ มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่าการรับเสียอีก คุณอาจลองเริ่มต้นด้วยวิธีการที่ง่ายๆ เช่นการให้คำพูดที่ดี สร้างกำลังใจที่ดีให้กับผู้อื่น การปฏิบัติที่ดี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เท่านี้ก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวย ชีวิตคนเรานั้นแสนสั้น อย่าสร้างทัศนคติผิดๆในชีวิต ฝืนเดินในเส้นทางที่ไม่ใช่ เสียดายกับความฝันที่ได้แต่คิด อย่าเป็นลบทั้งกับตัวเองและผู้อื่น จมอยู่กับอดีต และหมกมุ่นกับอนาคตที่ได้แต่คิด ไม่กล้าลงมือทำ ต้องรู้ก่อนตายจะได้ไม่เสียดายชีวิต อย่างที่รู้ว่าความตายเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน ไม่มีใครเลือกได้ว่าอยากตายตอนไหน และจะตายอย่างไรไม่ให้เสียดายที่มีชีวิต เสียโอกาสในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ และเสียใจที่ปล่อยให้บางอย่างหลุดลอยไป เรื่องที่คุณควรรู้และเข้าใจ จะได้ไม่เสียดายที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง รู้จักตัวเองให้มากกว่ารู้เรื่องของ อยู่กับปัจจุบัน ให้มากกว่ารับ ใช้ชีวิตด้วยเหตุและผล ความรักผ่านมาแล้วก็ผ่านไป และไม่จำเป็นต้องจบแบบ happy ending เสมอไปด้วย บางคนก็เหมาะจะอยู่คนเดียวมากกว่ามีคู่ คุณอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ รักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าทำอะไรที่ทำให้เสียดายทีหลัง หัวเราะได้ให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ออกกำลังกายบ้างจะได้ไม่ตายเร็ว กินน้อยๆจะได้ตายช้า พูดให้น้อยคิดให้มากทำให้เยอะ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ความไม่มีโรคก็เช่นกัน เงินทองของนอกกาย อย่าไปให้ความสำคัญกับมันมากนัก รวยหรือไม่อยู่ที่พอแค่ไหน ตัดความต้องการออกจากความจำเป็น คุยกับตัวเองบ้าง ปรึกษาครับ ก็ลองคุยกับตัวเองดู บางทีคำตอบก็เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว แค่เส้นผมบางภูเขาเท่านั้นเอง ใครๆก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น จะช้าจะเร็วทุกคนต้องตาย ไม่มีใครหนีความจริงนี้พ้น เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวซะ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนี่แหละ ความตายไม่ใช่เรื่องอัปมงคลพูดถึงได้ ไม่ใช่ลางร้ายแต่อย่างใด มันทำความดี ตายไปเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ นอกจากความดี ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม ทำความดีไว้ไม่เสียหาย ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า อย่าไปแคร์ขี้ปากชาวบ้านเยอะนัก ไม่มีใครทำร้ายคุณได้นอกจากตัวเราเอง เวลาโอกาสและคำพูด เป็นสามสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดดีๆ ล้มก็แค่ลุก ใครๆก็เคยล้มด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ และอะไรจะไม่ยั่งยืนเสมอ ก้าวแรกยากเสมอ แต่ถ้าไม่กล้าก็ไม่ก้าว อยู่กับความจริง ไม่ทุกข์ ไม่เจ็บ และไม่เหนื่อย ลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะตน โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีความจริงยังไงก็หนีไม่พ้น เวลามีจำกัด เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปกับอะไรที่คุณไม่ได้ต้องการ ความสำเร็จไม่ได้วัดความสุขของชีวิต คนมีความสุขอาจไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง โอกาสเป็นของคนที่ไขว่คว้า นอนอยู่เฉยๆไม่มีทางได้รับโอกาสใดๆเลย สำหรับบางคน คุณอาจรู้มากกว่าเรื่องนี้ก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานที่ไม่อยากให้แค่รู้แล้วผ่านไป เพราะไม่เช่นนั้น คุณจะเสียดายอะไรหลายๆอย่าง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วมันก็ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ด้วย